อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอไอ้ตัวชุด ลูกกลิ้ง Free Roller นะครับที่เป็นแบบเหล็กชุบซิงค์นะครับแล้วก็เป็นแบบฝาพลาสติกนะครับแล้วก็ แบบเพลาอีกอันนึงก็คือจะเป็นแบบเพลาสปริงโหลดแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอฟ อาร์ เอส นะครับ เจ็ดสิบหกคูณ แอล หกห้าศูนย์ ขีด พี สองศูนย์ นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น Free Roller ที่ขนาด diameter ลูกกลิ้งครับ เจ็ดสิบหก มิลนะครับแล้วก็เป็นท่อเหล็กแล้วก็เอาไปชุบซิงค์นะครับแล้วก็โดยที่ฝาเนี่ยก็เป็นฝาพลาสติกจะเห็นว่างานเนี่ยค่อนข้างจะเรียบร้อยเลยนะครับ เพลาก็จะเป็นเพลาเหล็กชุบซิงค์มาเหมือนกันแล้วก็เพลาเนี่ยเป็นสปริงโหลดการที่เพลาเป็นสปริงโหลดเนี่ยก็คือเวลาเราประกอบเข้ากับไอตัวเฟรมนะครับ ปกติเรายันเข้าเฟรมแบบนี้ปุ๊บนะครับ นี่มันจะหลบรูไว้ให้แล้วก็ทำให้เวลาการถอดประกอบเนี่ยไม่ต้องถอดเฟรมทั้งตัวนะครับทำให้การประกอบชุดตัว Free Roller เนี่ยทำให้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับการที่เป็นสปริงโหลดนะครับ